วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องเล่าสยองขวัญเรื่องหนึ่งจากภาคกลางของไทยกันครับ เป็นเรื่องของบ้านไม้สักหลังหนึ่งที่ดูภายนอกก็ธรรมดานี่แหละ แต่ข้างในนะสิ มันซ่อนความลับที่น่ากลัวสุดๆเอาไว้ ถ้าพร้อมจะขนหัวลุกไปพร้อมกันแล้ว ก็มาเริ่มกันเลยครับ แค่ประโยคเปิดตัวก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศมาคุคุแล้วใช่ไหมครับ นี่คือคำที่ชาวบ้านแถวนั้นใช้อธิบายถึงบ้านไม้เรือนไทยร้างหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน คือแค่ได้ยินก็จินตนาการออกเลยว่ามันต้องน่ากลัวขนาดไหน และนี่แหละครับ คือฉากหลังของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกัน และนี่คือตัวละครเอกของเราในเรื่องนี้ การครับ เขาเป็นช่างภาพอิสระที่แบบรักความท้าทายสุดๆ เขามองว่าบ้านร้างหลังเนี้ยมันมีศิลปะซ่อนอยู่ ก็เลยตัดสินใจไปเช่าเพื่อถ่ายรูปทำผลงานชิ้นโบแดง โดยที่ไม่รู้เลยแม้แต่นิดเดียว ว่าการตัดสินใจครั้งนี้กำลังจะพาเขาไปเจอกับอะไรที่มันเกินกว่าจินตนาการไปเยอะเลย แหม เป็นคำถามที่คลาสสิกสุดๆ ในเรื่องแนวนี้เลยเนาะครับ มันเหมือนเป็นคำถามเปิดเรื่องที่ชวนให้เราอยากรู้คำตอบ และสำหรับการแล้วเนี่ย บอกได้คำเดียวเลยว่า ทุกย่างก้าวที่เขาเหยียบเข้าไปในบ้านหลังนั้น มันคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตเลยล่ะครับ เอาละครับ เข้าสู่องค์แรกของเรื่องกันเลย พอการก้าวเท้าเข้าไปในบ้านหลังนั้น ทุกอย่างในช่วงแรกมันก็ดูปกติดีนะ แต่แค่ไม่นานหรอกครับ เขาก็เริ่มเจอกับสัญญาณเตือนแรกที่บอกว่า ที่นี่น่ะ ไม่ต้อนรับเขา คือพอการก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่เขาสัมผัสได้เลยก็คือ เฮ้ย ทำไมมันเย็นแปลกๆ คืออากาศข้างนอกมันร้อนนะ แต่ข้างในบ้านไม้นี่กลับเย็นเยือกเลย แต่ก็นั่นแหละครับ ตอนนั้นเขาก็แค่ปัดๆมันไป คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ความสงบสุขมันอยู่กับเขาได้แค่สองคืนแรกเท่านั้นแหละครับ พอเข้าคืนที่สามประมาณตีสองการก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงครืด ครืด ดังมาจากชั้นบน เสียงเหมือนมีคนกำลังลากอะไรหนักๆอยู่เลย เขาเลยหยิบไฟฉายเดินขึ้นไปดู แต่สิ่งที่เจอคือชั้นสองที่ว่างเปล่า มีแต่ฝุ่นหนาเตอะที่ไม่มีรอยเท้าของใครเลยแม้แต่น้อย และหลังจากเสียงปริศนานั่นแหละครับ ความสยองขวัญที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น จุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ที่กระจกเงาบานใหญ่บานหนึ่งบนชั้นสองที่กำลังจะสะท้อนภาพบางอย่าง ที่การจะไม่มีวันลืมไปตลอดกาล นี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวมันดิ่งสู่ความสยองแบบเต็มขั้น ลองนึกภาพตามนะครับ การส่องไฟฉายไปที่กระจกเงา แล้วก็เห็นเงาสะท้อนของตัวเอง แต่เดี๋ยวก่อน เงาในกระจกมันไม่เหมือนเขา คือตัวจริงน่ะถือไฟฉายอยู่ แต่เงาในกระจกไม่ได้ถือ แถมยังยืนก้มหน้านิ่งๆ ไม่ขยับอีกต่างหาก โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบผิดหลักความเป็นจริงไปหมดเลย เท่านั้นแหละครับ การนี่วิ่งป่าราบลงมาชั้นล่างเลย แต่ยังไม่ทันจะหายช็อกเลยนะ จู่ๆก็มีเสียงกระซิบแบบ เย็นเยือกแถมยังแหบพร่า ดังขึ้นมาข้างๆหูเลยว่า หาเจอไหม วินาทีนั้นเองที่การรู้ตัวแล้วว่า เขาไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้คนเดียวแน่ๆ และไอ้สิ่งที่อยู่กับเขาเนี่ย ไม่ใช่ภาพหลอนแน่ๆ จากที่แค่หลอนๆนะครับ ตอนนี้บ้านทั้งหลังมันกลายเป็นกับดักที่ไม่มีทางออกไปแล้ว คือบ้านหลังนี้มันไม่ได้แค่จะมาหลอกเขาเล่นๆแล้วล่ะ แต่มันกำลังจะขังเขาเอาไว้ข้างใน ขังไว้ตลอดไป ตอนนี้การคือตื่นตระหนกสุดขีดแล้วครับ เขาวิ่งไปที่ประตู ปรากฏว่าล็อก ล็อกมาจากข้างนอกด้วยนะ เขาก็เลยพยายามจะทุบหน้าต่าง แต่ก็ทุบไม่เข้า แข็งเหมือนเหล็กเลย แล้วที่พีคที่สุดคือ เลือดสดๆ เริ่มหยดแหมะๆลงมาจากเพดานชั้นบนครับ รายละเอียดตรงนี้มันน่ากลัวมากเลยนะ คือเสียงหยดเลือดที่ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอเนี่ย มันไม่ใช่แค่ภาพที่น่ากลัว แต่มันคือเสียงที่ตอกย้ำว่า ชะตากรรมของเขามันกำลังคืบคลานเข้ามา ช้าๆ และดูเหมือนจะหนีไม่พ้นซะด้วย ในเมื่อทางออกข้างบนมันไม่มีแล้ว ความหวังสุดท้ายของการก็คือใต้ถุนบ้านครับ เขาเลยตัดสินใจมุดลงไปในความมืดเพื่อจะหาทางหนีได้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รอเขาอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ มันน่ากลัวกว่าทุกอย่างที่เขาเจอมาทั้งคืนซะอีก และนี่คือจำนวนของบางสิ่งที่รอคอยเขาอยู่ในความมืดใต้ถุนบ้านครับ มันไม่ได้มีแค่หนึ่ง ไม่ใช่สอง แต่มีอยู่เป็นหลายสิบตัวเลยทีเดียว ภาพที่การเห็นนี่คือทำเอาแทบหยุดหายใจ มันคือหุ่นไม้แกะสลักครับ แต่เป็นหุ่นไม้ขนาดเท่าคนจริง เป็นสิบสิบตัวเลย แล้วแต่ละตัวนะ ถูกมัดด้วยสายสิญจน์สีดำที่เชื่อกันว่าเอาไว้สะกดวิญญาณ แถมใบหน้าของหุ่นทุกตัว ก็ถูกแกะเป็นรูปคนกำลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน เหมือนมันกำลังกักขังวิญญาณเอาไว้ข้างในเลย แล้วช่วงเวลาที่สยองที่สุดก็มาถึงครับ การรู้สึกว่าหุ่นทุกตัวกำลังจ้องมาที่เขา ทันใดนั้น หุ่นตัวหนึ่งมันก็ค่อยๆ หันคอไม้ของมันมาทางเขา พร้อมกับเสียงไม้ลั่นดัง เปรี้ย ผิวไม้ของมันก็เปลี่ยนเป็นสีซีดเหมือนศพ แล้วดวงตาที่เคยเป็นไม้ ก็กลายเป็นดวงตาของคนจริง ๆ ที่แดงก่ำไปด้วยเลือด การนี่คือวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับ แต่ดันวิ่งไปชนเข้ากับกระจกบานเดิม ที่ตอนนี้มันลงมาตั้งขวางอยู่ชั้นล่างแล้ว และในกระจกนั่นเองเขาเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนซ้อนอยู่ข้างหลัง มือที่เหี่ยวแห้งของเธอยื่นมาที่คอของเขา พร้อมกับเสียงกระซิบที่เฉลยทุกอย่าง หาเจอแล้ว ตัวแทนคนต่อไป และนั่นแหละครับ คือคำตอบของเรื่องราวทั้งหมด มันคือจุดจบของการ และเป็นการเริ่มต้นวงจรครั้งใหม่ของบ้านไม้สักหลังนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น พอเช้าวันต่อมา เชื่อไหมครับว่าบ้านทั้งหลังเนี่ยกลับมาเงียบสงบเหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้นเลย ราวกับว่าเรื่องราวสยองขวัญเมื่อคืนที่ผ่านมา มันเป็นแค่ฝันร้ายเท่านั้น แต่การไม่ได้ฝันครับ เพราะเขาหายตัวไป หายไปแบบไร้ร่องรอยโดยสิ้นเชิง ไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่าเขาเคยอยู่ที่นั่นเลยแม้แต่น้อย สิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ ก็คือกล้องถ่ายรูปของเขานั่นแหละครับ ที่ตกอยู่ตรงหน้าบ้าน และกล้องตัวนี้เองที่เก็บหลักฐานชิ้นสุดท้ายเอาไว้ และนี่คือจุดจบที่น่าสยดสยองที่สุดของเรื่องนี้ครับ ภาพสุดท้ายในกล้องของการ มันคือภาพใต้ถุนบ้านที่มืดมิด ซึ่งตอนนี้มีหุ่นไม้ตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัว และใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมานของหุ่นตัวนั้น ก็คือใบหน้าของการนั่นเอง เรื่องของการอาจจะจบลงแล้วนะครับ แต่ตำนานของบ้านไม้สักหลังนี้ มันยังคงดำเนินต่อไป ทิ้งไว้เพียงคำถามเดียวที่ชวนให้คิดว่า แล้วกล้องตัวต่อไปที่จะถูกพบ จะเป็นของใครกันล่ะ